อืมสามสองหนึ่งมากล่าวสวัสดีเพื่อนพี่ๆแล้วน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ POPOB Studio ครับ คลิปนี้เป็นเหมือนไดอารี่นะครับ ในการไปเที่ยวปีใหม่ของผมนั่นเอง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ผมได้ไปนะครับนั่นคือตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเนาะ และคราวนี้เนี่ยเราก็ได้มีการไปท่าเรือนะครับ แล้วก็ลงเรือไปด้วยกันเลย สิ่งแรกที่เห็นก็คือเรือลำค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับ นั่งได้ประมาณ หก คนถึง เจ็ด คนนะครับ และจากนั้นเนี่ยเขาก็จะวิ่งในแต่ละท่าเรือนะครับ ตามคูคลองไปเรื่อยๆ และสุดท้ายเราจะไปเจอกันที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกตรงคลองข้างหน้าพอดีเลยนะครับ ระหว่างทางนะครับจะเห็นว่าน้ำเนี่ยมีลักษณะสีน้ำตาล มันก็ดูไม่ได้แบบไม่สกปรกอะแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นสะอาดมาก เนื่องจากว่าเราเห็นในเรื่องของอ่าพลาสติกขยะเต็มเลยเนาะ แล้วก็คลองเนี่ยก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราเวลาที่เราวิ่งเนี่ยจะเห็นมีเรือสวนอยู่ตลอดทาง และระหว่างทางก็จะมีในเรื่องของท่าเรือนะครับที่เป็นเจ้าอื่นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีเรือจอดข้างทางด้วยนะครับ จากท่าเรือที่เราลงนะครับ กว่าจะไปถึงตลาดดำเนินสะดวกเนี่ยใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าท่าเรือมันอยู่ท่าเรือของเราอยู่ใกล้ถนนใหญ่เนาะ เพราะงั้นเนี่ยมันก็จะไกลจากใจกลางตลาดน้ำดำเนินสะดวกสักพักหนึ่งนะครับ ระหว่างที่เรานั่งเรือไปเราก็จะเจอในเรื่องของร้านค้าตามทางต่างๆนะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้แวะซื้อสินค้านะครับ และก่อนที่เราจะไปถึงตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับ เราก็โผล่มาตรงที่คลองตรงกลางพอดีเลยที่เป็นคลองใหญ่นะครับ ที่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้เดินเรือซื้อขายสินค้ากันผ่านทางคลองนี้นะครับ และเราก็ได้มาอยู่ตรงคลองนี้ด้วย ได้เห็นในเรื่องของเส้นทางดำเนินเรือนะครับ ที่เป็นประวัติศาสตร์อันยาวนานเหมือนกันของสถานที่แห่งนี้เนาะ ก็วิ่งเข้าไปนะครับ เราจะเห็นมีป้ายใหญ่ๆเลย เป็นป้ายอยู่ข้ามคลองเลยนะครับ ที่เขียนว่ายินดีต้อนรับสู่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกอะไรประมาณนั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยคนขับเรือนะครับก็พาเราไปแล้วเขาก็จะอธิบายว่าเส้นทางนี้เคยเป็นอะไรมาก่อน จากนั้นตัดภาพมาที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่พีคเหมือนกัน เพราะว่าหลายๆที่หลายๆท่าเรือเนี่ยก็จะแวะมาที่นี่นะครับ แล้วก็จะมีของกินตามคูคลองตามเส้นทางต่างๆ มาในรูปแบบของร้านค้าริมทางที่เป็นของฝากของกินนะครับ จนถึงเรือพายเรือแจวนะครับ ที่ว่ายสวนกันในระหว่างนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังมือครับ อย่าเอามือออกไปนอกเรือ เพราะเรือจะมีการกระแทกกันแน่นอน มีการเบียดกันเนื่องจากว่าคลองไม่ค่อยใหญ่เนาะ ระหว่างทางก็จะเจอของฝากมากมายเลย คิดว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยคงจะชอบ เพราะว่าสินค้าที่เขานำมาขายเนี่ยเป็นในเรื่องของฝากนะครับ แล้วก็แสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปปั้นช้างนะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆเนาะ จากนั้นนะครับเราก็ได้มาขึ้นที่ท่าน้ำนะครับ อีกท่าหนึ่งที่เป็นแหล่งผลิตนะครับ น้ำตาลปี๊บ หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้จัก บางคนก็เรียกว่าน้ำตาลปึกนะครับ สมัยก่อนเขาก็จะมีการทำแบบโบราณแบบนี้ มีการเคี่ยวเป็นหม้อเป็นกระทะนะครับ แล้วก็มาวางไว้บนผ้าขาวบางเป็นก้อนๆ เพื่อที่จะนำไปขายต่อนั่นเองครับ และภายในร้านก็มีของที่เป็นสิ่งประดิษฐ์แฮนด์เมดนะครับ หลายๆส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นโอ่งรวมจนถึงเรือ แล้วก็เครื่องสุขภัณฑ์ที่ทำจากกะลานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลย และสุดท้ายในคลิปไดอารี่นี้นะครับ ที่มีการบันทึกเป็นวิดีโอก็คือเราเนี่ยได้ไปแวะดูในสถานที่ที่เป็นสวนสัตว์ครับ แล้วคราวนี้ก็จะมีโชว์จระเข้ด้วย สิ่งที่แปลกใหม่ก็คือปกติเราจะเคยเห็นผู้ชายเนาะที่เป็นคนที่ไปแบบไปเล่นกับจระเข้ คราวนี้มีผู้หญิงด้วยที่เป็นเหมือนไกรทองอีกคนหนึ่งนะครับ เขาก็ได้มีการโชว์ในเรื่องของเอาหัวมุดเข้าไปในปากจระเข้นั่นเอง แต่ระหว่างนั้นเขาก็จะมีการใช้คำสั่งเหมือนกันในเรื่องของเอาไม้ไปวางที่หัวเขาและยกปากเขาขึ้น แล้วก็ใช้คำสั่งต่างๆนะครับ แล้วก็เอาหัวเข้าไปแนบจังหวะนี้แหละครับค่อนข้างเสียวอยู่เหมือนกันเนาะ และเขาก็แบบบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นโชว์ที่ดีเหมือนกันอีกโชว์หนึ่งนะครับ และนี่ก็คือสุดท้ายของคลิปไดอารี่ที่เรานำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยใครที่ไม่เคยไปตลาดน้ำดำเนินสะดวกเนี่ยก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศแบบคร่าวๆ ใครที่สนใจนะครับและอยากไปก็สามารถไปเที่ยวตามรอยกันได้เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในไทยแล้วกันเนาะ และคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กลับมาพบกับคลิปและคอนเทนต์ใหม่ๆได้ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย